มองหน้าทำไมสบตาล่ะ อืมอืมไอตัวนี้ร้องทำไมเนี่ยไอตัวเนี้ย ร้องทำไมเนี่ยอืม เหม็นความรักเนี่ยนอนเลียกันอยู่ดีๆพอตั้งกล้องปุ๊บเลิกเลย นะ นะเบื่อไหมเบื่อจุดๆเลย นะ
กรอบ
นี่
อร่อยเต็มรสชาติ
มันเขี้ยวมันไส้มัน ไม่ไหวแล้ว ก็เอาลิบอึบอึบทิ้งได้ไหม ได้ไหม ก็อลิบอึบอึบทิ้งได้ไหมแปลว่าอะไรวะอลิบอึบอึบ อืม
คนขับรถไลแชร์จอดรถของผู้โดยสารในท้องท่อ
อืม
เขาทิ้งท่ากันและระเบิดไปเหมือนรถระเบิดไม่มีคำดาวแต่รอบนี้เปลี่ยนรูปแบบเป็นระเบิดเพลิงทางไรเฟิลบนสถานีใจกลางโคเปนฮาเกน
อืม อืมอืมไก่มาวะ
ไปมากแล้ว
ไก่มาวะ
แย่มากนะ
อืมป้านี่เองอืม
ที่ไม่แย่
อืม
เสียชีวิตที่นั่น
ขอเรียบเนื้อเรียบตัวหน่อยเนี่ยมันหล่อที่สุดเลยอืมไอตัวนี้ล่ะไอตัวนี้หล่อไหม
ใจพ่อ
ไอตัวเนี้ยไอตัวนี้หล่อไหมอืมอืม หล่อเหมือนแมวเลย อืม เชีย เชีย
มอลลี่
อ่ะ อ่ะ
ว่าไง
อ่ะกินนมอ่ะ
ฉันรู้ว่าคุณยุ่ง แต่ฉันโทรไปถามเรียนจัง
ว่าไงนะ
เธอไม่ได้โกหกจริง ฉันคุยกับหมอแล้ว หลังตับเธอมีปัญหากำลังไปตรวจที่โรงพยาบาลอาการแย่
มอลลี่ผมบอกแล้วผมไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเธออีกคุณรู้อดีตแม่ผมทำให้ทั้งติดยาแอลกอฮอล์ใช้ความรุนแรง
ทั้งหมดนั่นเกิดต่อเนื่องเพราะแม่คุณถูกทำร้าย
อย่าพูดเหมือนว่าเธอเป็นเหยื่อ
ที่รัก เธอเป็นเหยื่อจริงๆ ฉันเจอผู้หญิงแบบแม่คุณมาเยอะมาก ทั้งชีวิตต้องพัง เจ็บช้ำจากการถูกทำร้าย ไม่เคยมีใครช่วย ยี่สิบ ปีก่อนเธอควรได้รับการรักษา แต่เธอกลับได้เจอ
และทุกวันผมอยากบอกคุณว่าผมเสียใจมากแต่ว่าสภาเมืองไม่ยอมเป็นความรับผิดชอบเขาบอกไหมอดัมผมขอโทษที่ผมไม่อาจช่วยเขาไม่อาจช่วยเราไม่ได้ช่วย ผมเองตัดสินใจไม่ช่วย และถ้าไปต่อคนของผมก็อาจจะตาย สายไปกับคำแก้ตัว
ดูเด็กเห็นจกค่ะ เด็กเห็นจก จิ้งจกอยู่ข้างนอกนะ อันนี้ ไม่รู้นะทุกคนเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ตรงนี้นี่นี่อ่าคนนี้เห็นค่ะคนนี้ไม่เห็น <laughs> คนนี้เขามานั่งจ้องก่อนนะคนนี้ไม่เห็นอืม เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ยขนร่วง เต็มไม้เต็มมือทุกคน ขอช้อนพุงหน่อยนะ เด็กเห็นเด็กเห็นจก เบาๆใจเย็นๆ เดี๋ยวมุงลวดขาด เก้า
และทุกวันผมอยากบอกคุณว่าผมเสียใจมากแต่ว่าสภาเมืองไม่ยอมเป็นความรับผิดชอบเขาบอกไหมอดัมผมขอโทษที่ผมไม่อาจช่วยเขาไม่อาจช่วยเราไม่ได้ช่วย ผมเองตัดสินใจไม่ช่วย แต่ถ้าไปต่อคนของผมก็อาจจะตาย สายไปกับคำแก้ตัว